ซาร่าออกอาการตกใจหลังเห็นแม็กซ์เวลล์อ่านหนังสือออก แต่ชาวเน็ตเนี่ยอึ้งมากกว่า
แม่ตกใจเลย
ทำไมไม่มีคนพูดถึง daddy อะ
แม็กรู้ได้ไง เฮ้ย แม็กอ่านหนังสือออกแล้วเหรอ จริง แม็กรู้ตรงไหนอะลูกแป๊บนึง
หลังทนายได้เปิด 6 ข้อเรียกร้องของซาร่าที่ต้องการเพิ่มค่าเลี้ยงดูของน้องแม็กซ์เวลล์นะครับ พร้อมกับแชทหลุดของซาดิมนายแบบหนุ่มรัสเซียที่อาจจะเป็นพ่อของลูกคนที่ 2 ของซาร่านะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ชาวเน็ตจีนก็เดือดนะครับ พร้อมกับขุดภาพเก่าๆ และพฤติกรรมของซาร่าออกมาแฉนะครับ พร้อมกับจะทวงไมค์กลับจีนนะครับ ยังได้บอกว่าจะระดมทุนจ้างทนายเก่งๆ ให้ช่วยเหลือไมค์ได้ชนะคดีนะครับ และแถมเนี่ยก็ยังมีเพจออกมาแฉเพิ่มนะครับว่าชีได้ใช้เพื่อนๆของเธอเนี่ยเป็นกระบอกเสียงแทนเธอนะครับ จนเพื่อนๆเนี่ยหลังไมค์ส่งแชทมาบอกในเพจดังกล่าวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยซาร่าก็บอกว่าจะงัดหลักฐานเด็ดออกมานะครับ ล่าสุดวันที่ 19 กันยายน 63 นางแบบสาวได้ไลฟ์สดในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์วัย 6 ขวบ ระหว่างนั้นน้องแม็กซ์เวลล์ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมไม่มีคนพูดถึง daddy ล่ะ หลังจากนั้นนะครับซาร่าก็ออกอาการตกใจนะครับ น้องแม็กเวลล์เนี่ยลูกชายอ่านหนังสือออกแล้ว แต่ที่มันอึ้งมากกว่านะครับที่ซาร่าไม่รู้เลยหรอว่าลูกเนี่ยอ่านหนังสือได้แล้วนะครับ แล้วก็มีชาวโซเชียลนะครับคอมเมนต์บอกว่าซาร่าอึ้งและตกใจที่รู้ว่าลูกอ่านหนังสือออก แต่พวกกูอึ้งกว่าอีกนะ ที่ซาร่าไม่รู้ว่าลูกตัวเองอ่านหนังสือออกได้ ชาวเน็ตคนถัดมาบอกว่านะครับ ฉันตกใจกว่าซาร่าอีกตกใจที่แม่ไม่รู้ว่าน้องอ่านหนังสือออกแล้ว โอ้โห ว้าวมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยสนใจลูกไม่แปลกไม่รู้หรือว่าลูกพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่านะครับบอกว่าตัวเองเป็น single mom แต่ไม่รู้ว่าลูกตัวเองอ่านหนังสือออกแล้ว ว้าวซ่ามากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านะครับ single mom เนี่ยเท่ากับแม่อย่างเดียวไม่ได้เลี้ยงฮ่าฮ่าฮ่า มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน
เพราะว่าทำไมเตะออกจากคอนโด
แม็กเวล เฮ้ย you
อะไร
ไม่พูดแบบนี้ครับลูก
ทำไมเด็กหยุด
No
อะไร
แม็กซ์เวลครับ
ทำไม
มีคนบอกว่ารักมามีนะ
ทำไมไม่มีคนพูดถึง daddy อะ
แม็กรู้ได้ไง เฮ้ย แม็กอ่านหนังสือออกแล้วเหรอ จริง แม็กรู้ตรงไหนอะลูกแป๊บนึง แม่ตกใจเลย มีคนบอกว่ารักมามี แม่ตกใจเลย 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 แม่ตกใจเลย